เขาเรื่องเลยเนาะคือเขาสะประกอบใจแล้วที่คุณสมาหายตอบฝันตอบฝันนะใช่ครับโทรศัพท์เขาหายครับเออวินาทีที่เขาโทรมาเข้าใจวครับครับตอนนี่เขาโทรมาบอกเราเขาโทรไม่ได้โทรศัพท์เขาหายไม่ได้เขาตอบไม่เขาตอบเขาตอบเราเขาตอบเราตอนเราดูเงี้ยตกใจ่งอะไรอก็ตกใจเขาบอกเออโดนได้ไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าโดนหนึ่สองเครื่องอะไรเงี้ยมันเป็นห่วงครับก็คือเอาไปหมดเลย ใช่อังนี้เขาอายันทันหายไปห้าหมื่นอู่ะเขาเยอะอยู่ฉัเขาไม่ใช้ไวัยอยู่ณตอนนั้นเราก็วุ่นวายณตอนนั้นเราก็วุ่นไห้เขาครับเพราะว่าในโทรศัพท์มีนแบบแบบธนาคารอะไรนะเขาช่วยไม่ทันเพราะว่าเขาอยู่ไกลด้วยครับแล้วก็เขาก็เขาก็จัดการของเขาเอง ใช่ครั้งแรกเสียฝันหนักเลยเสียฝันมากเสียฝันเออฝันมากยังเเราไปซื้อให้เขาเลยไหมหรือว่าใช่ก็ก็ช่วยกันออกให้เขาก่อนไม่ได้ยไม่ได้หรอขอให้ก่อนะทุกคนต้อให้เเขาก่อนน้ออันนี้เราตั้งใจซื้อให้เขาเลยใช่ไหมพี่โอไม่ใช่เขาลองให้มใช่ไหใช่ครับขอบใจน้อยขอบใจสัาพั พาไปทำบัตรหรช่ไหมใช่เห็นภาพไม่ใช่เขาบอกขอออยจะได้ลูกคู่ไหมนะให้เขาแบ็กอัพได้มันไม่ได้เออเออเออมันแบ็กอัพไว้มันแบ็กอัพไว้มันแบ็กอัพไว้ แม่เป็นระบบทีนแลยยีนเลยเซนซิทีฟซะด้วยไม่เชี่อประทัก็ไม่ทำบุญหายพอดูเขาแบบหลายเรื่องหลายราวเลยช่วงนี้ไม่หรอกครับเพราะว่าเป็นเป็นดวงก็เพราะว่าเป็น คือเวลาไปงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เราก็ไม่รู้ใครต่อใครเป็นยังไงเลยก็ต้องระวังไว้ก่อนอย่างนี้แต่เขาเองปะเปิ้ลเปิ้ลไหมบอกว่าอะไรอ่กอะเปิ้ลเปิดลไหมก็ไม่นะครับปกติเขาก็เป็นคนเก็บอย่างดีอะไรเงี้ยอาจจะตกบ่อยหน่อยแต่ก็ใช้ได้อย่างนี้ครั้งหน้าจะต้องไปเป็นบริการช่วยคุมความเมตตาหรือว่าอาจจะต้องทำโกงมาใส่ไว้ใส่อะไรใสอถือใส่มือถือด้วยล้อมหลอด ไม่เลยนะครับไม่เคยเ็นขาหายเลจริงแต่ว่าดดตอบใจดีตอบขันแับตที่ลอบขันแล้วดับจะร้องไห้ไหมเนี่ยฮะร้องไห้ไม่ไม่ร้องอ่ะไม่ร้องแต่ว่าตกใจไม่ให้ฟังนว่าเหตุการณ์มันโดขาดเน่ยยังไงก็ราะยังอมเกิหรือว่าเหตุการณ์มันเกินอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับแล้วก็เขาเขาไม่รู้ตัวเลยรู้ทีก็เหมือนมีคนชนมีคชนแล้วก็รู้ทีก็หน ดูน้อยเหมือนกันน้องผับกับข้าวน้อยเขาก็น้อยอยู่น้อยที่พี่มือถือถ่ายแล้วใจเรารู้เป็นใจไหมโอ้ยโอ้ยหลายต่างสองคนนี้ติดต่อกันไม่ได้อะน้องติดต่อเขายังไงไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่แล้วก็มีแบบแทไม่จริงหรอพี่รู้แบบเม็ดคำจริงๆเขาไม่ได้กังวลใช่ไหมว่าเรื่องรูปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่ามันบางทีเรามีลูกคู่ที่ยังอาจจะยังไม่ได้ปล่อยใ้สื่อเหตุแต่แบบเออ แต่มันหลุดอยู่ที่อเมริกามึงยากอ่ะที่ไม่สีเียไม่ใช่ไม่สีเหี่ยมคนไปหายอยู่นู่นเขาไม่รู้ว่าอมใครขายที่ไทยอ่ะค่ายที่ไทยก็ไม่เป็นไรเพราะไม่ได้มีอะไรอ่าสามเ้าันลุล่าสุดอันนี้เปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนเ่งลเปลี่ยนเรื่องแล้วมมีบบ มีคนขนาดนั้นที่บอกให้เป็นแวมพายแห่งวงการบันเทิงแวมพายแห่งวงการบันเทิงแต่เุณบอกว่าน้ำเชิญอที่กำถามเตรียมมัแบบว่าไม่ได้อ่ะกำลังหาโน้ตอะไรตายแล้วตอนนี้ก็เลยยิ่งกเรื่องละครอีกเอออ่ะเพราะเราน้ำฟีดไปไม่หล่ดเลยก็ดีใจครับถ้าเขาให้ อันนี้ครับมีเที่ยวอะไรเทียวไหมผมมีเที่ยวตั้งแต่เด็กครับโอ้ขยันี่แต่ว่ามันไม่ใช่เที่ยวแมไพายมันเป็นฟันที่ซ้อนโอ้พวกขยัน่นี่เขาใส่ตั้งหัวอะไรก็กแมนพายใช่ไหมครับอ๋ออามบตาอามบตาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเจี๋ยฟันแล้วนะครับก็ขอบคุณครับที่ที่ให้ครับมันจะเป็นแรงในงอย่างแนี่ครับ ไม่กดดันใช่ไหมพี่โต้ว่าเราจะต้องแบบว่าดูแลเองเองเราดูดีตลอดเวลาตอนแรกไม่กดดันแต่วันนี้เริ่มนะฮะต้องเป็นแบบพายนะใช่เออตัวเองต้องต้องหล่อสตาร์ทหน้ามีไวมียหล่อใช่ครับเดี๋ยวจะเริ่มแต่งหน้าขาวขึ้นแล้วแล้ว่ปากแดงแต่ไม่กินเลือดเนาะไม่กินเลือดเริ่มกินแล้วเริ่มเต้นอ่เหรอเต้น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 อ่ะใช่่ะจะเข้าสู่วงการเต้นเซเลบติสต์หรอนิดนึงครับทำไมทคไมคงนนี้ใจอ่อน่ เออใช่ครับผมชอบเต้นครับเรี๋ยวว่าเป็นการฉลองโทรศัพท์เครื่องใหม่เขาไม่เกี่ยวอ๋อเหรอเขาชื่อวนาเต้นอีใช่ใชร่วงค่าจังหวะใดๆมันไปซ้อมนานไหมครับโวกแป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวนี้ง่ายมากก็ลองก็ลองดูสิก็ลองดูสิบ้าป้าใช่ไหมบ้าเราไม่ได้มู่งแตว่าพึ้งนะพึ่งไงนี้ ก็ดูเยอะเขาด้วยเขาชวนแหละก็ชวนบ่อยมาชวนเแฟนก็มีบ้างแล้วเราเลือกไงว่านี้เราโอเรเต้นได้อะไอที่เราจำได้เราแฟเตแล้วแล้วก็สอนนานไหมก็สอนนานไม่นานเขาสอนหรือเราเรียนเรียนเส้นเองให้เราเรียนรู้ไวด้วยช่วงนี้ก็ติด Tiktok เลยไหมคะติดอยู่แต่ว่าเราเต้นเมลดหน่ริเมลด้ไม่ได้อะ พอแล้วพอแล้วไ่นอะรี่กอบเอดีรอบรเหรอ้าสุดท้ายละโอ้จะได้ติดไห้จะได้จุดจบบ้างไหมคะอะเต้นเตน่อันเต้น่ะที่เราเตรียมมาเรยบ้อเีาต้อเนปุ๊บปุ๊บจบเลยอะไรที่ผมไม่รู้อะไรเราเอาท่าแค่ท่าได้อ ทำเมื่อกี้เับเออยโอแยโอเคมันเกิดหรือมันร้อนหรือยังไงเนี่ยเออพี่ให้สัญญาแล้วเนี่ยจบแล้วมันจบแล้วพี่อย่างเดียวเลยคือฝากละครไปด้วยได้ไหมวันจันทร์อังคาร์สามมิถุนายนนี้ในวันที่ในวันที่ฝนพั้งทราะว่าหน้าไปเอกเปียกแล้วเสนอเป็นตอนแรก ชุ่มฉ่ำมากครับให้เป็นวันไพลมาห้าห้าแลคือคืลืมภาพไปเลยใช่ไหมก็เอาหยิบมาให้พี่ลจ้อยทมาแดกคพีไม่ใช่หมอยญาไม่ใช่หมอ้ามันต้องเป็นขนมไทยจิโชเพื่อควาเองเพื่อคาเองของละคร อาป้าพี่กอบปาพี่กอบไ่ใช่ป้าพ่กอบปาพกอบอ้วโอเคกน้ำก่อนซน้ก่อนโอ้มากก่อนมาก้ก่อแล้วมแก่อย่งไงเีที่มันเรื่องอะไรเนี้ยแก่อย่างไงอ่ะถามว่าได้อะไรเยอะตรงนีไปเล่นขนหน่ไม่เลือกเมื่อกี้เลือกแวนพายเป็นเรื่อละคร้ากอบป้าหล่อไหมดมเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปพี่โอ้ไปให้ขอขมาไง

ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะอย่าลืมใช้แอร์มิสูบิชินมีอะไอีกมีอะไรอีกกาแฟกาแฟกันต้องไทยสมุดเท่านั้นเลยใช้จบแล้วโปรโมชั่นก่อนจบก่อนจบถ้าเป็นขนมนี่ต้องพริงเกิลนะฮะแลวถ้าอยากกิกาแฟอ่ะถ้าอยากล่นไอาถ้าเป็นกาแฟต้องเบอร์ดี้เท่านั้นล่อา้อเป็นกาแฟต้องเบอร์ี้เทั้นไบ ถ้าร้อนถ้าคันเฮ็ดต้องเฮ็ดอันชนได้แล้วเอาเลย